เดี๋ยวเรามาฟังผลการปฏิบัติธรรมของธรรมทายาทนานาชาติเลย เริ่มต้นก็มาจากพื้นแผ่นดินใหญ่จีนก่อน เปิดรายการด้วย
问世间何为幸福？我走遍千山万里路，寻觅那通往幸福之迷途口问，穹苍幸福就在何处？苍天给不出正确答复，徒劳无功拨不开重重迷雾。何不轻合双目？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 幻想一轮明日灿烂，于内心深处，柔柔闭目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 。你终将清楚，中心点正是幸福的归属。
เมื่อวานนี้เราเปิดภาษาไทย แต่ว่าธรรมทายาทนานาชาติ อ่านซับไตเติ้ลไม่ทัน เราก็เลยเอาเพลงนี้มาเปิด ซึ่งเราเตรียมการที่จะทำเป็นภาษาจีนเนี่ยมาหลายปีแล้ว พอเรารู้ว่าสักวันหนึ่งนี่ เราจะต้องรองรับผู้มีบุญที่มาจากผืนแผ่นดินจีน แล้วเราก็สมปรารถนาด้วยกันทั้งสองฝ่ายไหมจ๊ะ นี่ไง โดยความสนับสนุนของ ท่านธรรมจารย์เต้าเจี้ยน นะจ๊ะ ซึ่งหัวใจท่านประดุจพระโพธิสัตว์เลย ก็เพิ่งทราบว่าอายุท่านก็ยังไม่มาก นะจ๊ะ ท่านมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว และวัดท่านดูเหมือนจะเป็นวัดใหญ่ที่สุดในเมืองฉงชิ่ง อยู่ที่ตรงนั้นที่อยู่บนภูเขา ซึ่ง มีประวัติยาวนานมาถึง400 ปี นี่ วัด อะไรนะ หัวเหยียน เสียงเหมือนทองแดงเนี่ย หัวเหยียน 400 ปีมาแล้ว ที่วัดหัวเหยียนนี่นะ เดี๋ยวถูกต้องนะ ชื่อถูกต้องเปล่า เดี๋ยวผู้ประสานงานต่างประเทศส่งมาใหม่ครูผู้ใหญ่จะได้ ลำพึงได้เพราะว่าไม่มี ถูกต้องนะ400 ปีที่วัดหัวเหยียนเนี่ย มีชื่อเสียงในการเป็นวัดที่ ทำสมาธิ ติดต่อเนื่องกันมาเลย ยาวนาน แต่ก็มาว่างเว้นอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนปฏิวัติวัฒนธรรม คือเอาวัฒนธรรมชาวพุทธออก เอาของชาวไม่พุทธมาใส่ อะไรก็ไม่ต้องไปศึกษาเรียนรู้เราสนใจเฉพาะวัฒนธรรมชาวพุทธกันแล้วกัน พอมาถึงตอนนี้นี่ท่านอยากฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ให้เฟื่องฟูยิ่งกว่าเดิม นี่นะจ๊ะ แล้วดูหัวใจท่านดิ ท่านธรรมจารย์เต้าเจี้ยน ออกค่าใช้จ่ายหมดคัดเลือก แล้วให้พระอาจารย์ซึ่งอยู่ที่นั่น พระลูกชายเนี่ย ไปทำหน้าที่เป็นผู้คัดเลือกเอง เอามาคัดมาเลย เพราะว่า ต้องการเฉพาะผู้มีบุญเนี่ย ชุดนี้เดินทางมาก่อน เหมือนเป็นหัวเชื้อแห่งแสงสว่าง นี่ ที่จะไปเติมเต็มเอนไซม์ชีวิต <laughs> โอ้โหให้สดใส นี่ ไปสร้างโมเลกุลใจให้เรียงกันเป็นระเบียบ <laughs> ชักไปกันใหญ่เลย <laughs> พูดได้ทีเดียวอีกทีลืมไปแล้ว <laughs> และก็ได้เดินทางมาแล้วออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลย ใครจะหัวใจกว้างขวางประดุจท้องฟ้า เหมือนท่านนี้หาไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ง่ายเลยนี่นะจ๊ะ แต่ว่านี่ ท่านมองแล้วว่า พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว มนุษยชาติก็จะได้รับประโยชน์จากการเป็นหนึ่งถึงนี้ เพราะว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นความรู้สากลที่ทุกคนต้องศึกษา เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันจะได้ขยายเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ นี่จ้ะ เพราะฉะนั้นท่านก็ส่งมา ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สองที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ ผู้ที่ถูกคัดเลือกกันมาแล้ว ต้องคัดตั้งแต่ยังหนุ่ม วัยหนุ่มภาษาบาลีที่เรียกว่าทหารังหรือคำว่าทหารนั่นแหละ แปลว่าคนวัยหนุ่ม ต้องเอาวัยที่แข็งแรงเนี่ย ซึ่งตอนที่ครูไม่อยากกับทีมงานทำงานก็ต้องอยู่ในวัยที่แข็งแรง วัยอย่างเงี้ยอายุอย่างเงี้ย แล้วก็ อยากให้มีรุ่นใหม่ที่อายุประมาณขนาดนี้นะ ที่จะคอยรองรับ วิชาธรรมกาย ที่จะขยายต่อไปเนี่ย ถ้ามี เศรษฐีใหม่อย่างนี้นะ ที่หัวใจไร้สีสัน หัวใจสีใส นี่นะจ๊ะ โอ้จะรองรับงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายได้อย่างดีเลย จะต้องเตรียมตัวรวยกันตั้งแต่ตอนนี้ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างจะรองรับแล้วครูไม่ใหญ่เท่าแล้ว นี่ เท่าแก่และแก่เท่า
เท่าแก่
<laughs> จะได้รองรับ รุ่นต่อๆกันไปนี่มาแล้วอายุ23ดีมากเลยดีใจจริงๆเลย ผมชื่อ จาง หย่งหมิง ภาษาจีนที่เพราะนะ น่าศึกษาอย่าง จาง หย่งหมิงเมื่อวาน เฉิน เผย เฉินเผิงเฉินเผิง จำง่ายๆไกลๆกับเฉินหลงอะนะ เฉินเผิงเฉินเผิง วันนี้ จาง หย่งหมิง อายุ23ปี มาจากผืนแผ่นดินใหญ่จีน เป็นนักศึกษา คณะการท่องเที่ยว จากมหาวิทยาลัยเสฉวน นี่ นักศึกษาการท่องเที่ยวจากมหาวิทยาลัยเสฉวน โอ้นี่ถ้าหากนักศึกษาของการท่องเที่ยวมานี่สุดยอดเลย คือ จะไปให้คำแนะนำสำหรับ ลูกทัวร์ได้ดีมากเลย ว่านอกจากเราเที่ยวธรรมดาแล้ว ในโลกภายนอกแล้วยังมีท่องเที่ยวโลกภายในด้วย ตรงนี้ดีมากๆเลย ผมทำงานเป็นไกด์นำเที่ยวไปด้วย แรกๆทำงานก็สนุกครับ ไกด์นำเที่ยวส่วนมากทั่วๆไปก็จะเห็นเมาแตกแหลกลานกันไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะได้ไกด์สว่าง นี่นะจ๊ะ แรกๆทำงานก็สนุกครับ เหมือนเป็นรายได้ระหว่างเรียน แต่พอทำไปทำมาก็คิดอยากจะรวย แต่มันง่ายเมื่อคิด มันติดอีตอนนี้แหละคือพอเริ่มจริงจังก็ชักจะไม่สนุก ไม่ชักไม่สนุกแล้วครับมันง่ายตอนคิดแต่มันติดตอนทำนี่แหละ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า กระแสความวุ่นวายได้ดูดกลืนผมเข้าไปทุกที ชีวิตเริ่มเครียดแล้วก็สับสน แต่ก็ยังโชคดีครับที่มหาลัยเนี่ยมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านน่ะเรียนอยู่ด้วย เป็นเพื่อนนักเรียนกัน ในห้องเรียนท่านเป็นนักเรียนที่สงบ ผมรู้สึกเลื่อมใสศรัทธา และนอกห้องเรียน ท่านเป็นพระอาจารย์สอนผม ให้รู้จักความสงบด้วยการนั่งสมาธิครับ ผมได้ทราบว่าท่านมาจากวัด พระธรรมกาย ท่านก็เริ่มต้น สอนให้ผมนั่งสบายๆเริ่มจาก5 นาที แล้วก็เป็น5 นาทีเศษ นับรวมแล้ว10 นาที และเศษต่อไปอีก เป็น15 นาที แล้วก็มีเศษเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตอนนั้นใจของผมถูก จูงให้ไปติดอยู่ที่ในตัวสงบนิ่งมากๆมันแปลกดีนะ เมื่อใจ สงบนิ่ง ในตัวเนี่ย ความรู้สึกของผมมันตัวก็หายไปไร้น้ำหนัก ใจมันนิ่งมันไม่คิดอะไรเลย แล้วผมก็คิดว่าคนเรานี่แปลกดีนะ นี่ เกิดความแปลกแล้ว การหยุดนิ่งเฉยไม่ทำอะไร กลับทำให้มีความรู้ผุดขึ้นมา จิตใจก็ผ่องใส มองออกว่าเราต้องทำอะไรบ้าง อย่างชัดเจน เกิดความรู้ขึ้นมา ระหว่างใจหยุดนิ่ง ซึ่งตรงนี้นักคิดทั้งหลายไม่เข้าใจ จะเข้าใจ สำหรับนักไม่คิด นี่นะจ๊ะแค่ทำจิตให้สงบนี่ เดี๋ยวก็จะพบความรู้ เขาเรียกภาวนามยปัญญา ตอนนั้นผมเพียงแค่เกิดความสบาย ตัวหาย มีความสว่างเป็นจุดเล็กๆนิดเดียว เท่านั้น โอ้ ใครได้จุดสว่างอย่างนี้นะจ๊ะ แปลว่าชีวิตของเราเนี่ย เริ่มต้นแล้ว แต่เป็นประกายเล็กๆที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลเห็นไหมจ๊ะ ชีวิตเริ่มต้นแล้ว
แม้จะเดินทางมายาวนานทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ หรือไปไกลถึงดวงดาว ก็ยังไม่ได้ชื่อว่าเดินทาง ชีวิตไม่ได้เริ่มต้นที่ตัวเลขไม่ได้เริ่มต้นที่การเวลาไม่ได้เริ่มต้น ที่ระยะทางไม่ได้เริ่มต้นดังที่เข้าใจกัน
แต่วันใด ที่หลับตาเบาๆผ่อนคลายทั้งกายใจอย่างสบาย นึกถึงดวงตะวันสว่างที่กลางกาย
วันนั้นชีวิตได้เริ่มต้นเดินทางแล้ว
แต่วันใด ที่หลับตาเบาๆผ่อนคลายทั้งกายใจอย่างสบาย นึกถึงดวงตะวันสว่างที่กลางกาย
วันนั้นชีวิตได้เริ่มต้นเดินทางแล้วที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางซึ่งมีแต่ความสุขนิรันดร์ ที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางซึ่งมีแต่ความสุขนิรันดร์
ชีวิตเริ่มต้นแล้วผมเกิดความรู้ขึ้นว่า นี่น่าจะใช่ทางของเรานะ ถูกต้องจ้ะ ตอนนั้นไม่อยากจะทำอย่างอื่นอีกเลย อยากจะนั่งสมาธิอย่างเดียว เกิด ฟ้าสี ไม่ใช่ให้หวยนะ เกิดฟ้าสี คือ คงเป็นภาษาจีนมั้ง คือความสุขความปลื้มปิติภายในใจ ฟ้าสีฟ้าสี เมื่อใจเปลี่ยนไปชีวิตก็เปลี่ยนแปลง ผมเริ่มเป็นอาสาสมัครช่วยงานวัดเลย เป็นอุปถากพระอาจารย์ไปด้วย องค์ที่เป็นเพื่อนนักเรียนกับผมแล้วก็สอนผมนั่นแหละ ผมนั่งสมาธิทุกวันไม่เคยขาดเลยครับอุยสาธุ และค่อยๆซึมซับเรียนรู้พุทธศาสนามากขึ้นเรื่อยๆต่อไปจะเป็นไกด์ทัวร์ที่ดีมากเลย ทัวร์ภายใน บอกเรามานั่งหลับตากันเถอะโอ้ เพราะเราลืมตาดูคนสัตว์สิ่งของมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ของจริงเลย สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายหายไป แต่การหลับตาดูภายใน เราจะเจอของจริง จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของโอ้โหน่าชื่นใจทีเดียว กายในกายอย่างนี้ สัตว์ป่าหิมพานต์กัน ทิพยสมบัติว้าว สุดยอดเลยเห็นไหมจ๊ะ กระทั่งเข้าไปถึงพระรัตนตรัยทัวร์ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว กระทั่งพระอาจารย์แจ้งผมทราบเรื่องงานบวชนี่แหละ เมื่อผมซึมซับเรียนรู้พุทธศาสนามากขึ้น ผมจึงเตรียมตัวที่จะมาบวชเป็นเวลาถึงครึ่งปี โดยนั่งสมาธิทุกวันมาถูกหลักวิชาเลยจ้ะเริ่มฝึกสวดมนต์ทำวัดเช้าและเย็น และซ้อมท่องคำขานนาคให้คล่อง นี่ถูกหลักวิชาเลย ต้องเตรียมตัวมาก่อนล่วงหน้าอย่างนี้ถูกต้องนะจ๊ะ ต้องไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยและแปลว่าเราตั้งใจที่จะมาบวชอย่างแท้จริงแม้จะเป็นช่วงสั้นๆก็ตาม ถูกต้องนะดีมากเลย เมื่อมาถึงวัดพระธรรมกายครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกทึ่ง อ๋อ ผมคิดว่าเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยพบมา นี่ คำพูดของไกด์ทัวร์ แปลว่าไปท่องเที่ยววัดต่างๆวัดในผืนแผ่นดินใหญ่เมืองจีนอายุเป็นพันปีกันไปทั้งนั้นแหละ หลักพันปีขึ้นไป เนี่ยน่าจะเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยพบมา อ๋อตอนนั้นแต่เขาบอเบกครูไม่ใหญ่นะ ตอนนี้20,000 ไร่ไปแล้ว เขาเบรกกันเขาเดินหนีกันไปหมดเลย แย่ ไม่งั้น20,000 ไร่เนี่ย นี่ถ้าคอยบ่เบรกกันเนาะ แต่ค่อยแล้วบ่เบรกไม่ได้บ่เบรกหลักแต่เขาเบรกค่อยเอง เลยต้องค่อยๆทำมาอย่างนี้แหละ ทำไมต้องสร้างใหญ่ แต่ก่อนมีคนคำถามเพราะคนมาเยอะ นี่ เดี๋ยวนี้โดนอีกแล้วทำไมสร้างเล็ก ก็เขาเบรกก่อนไม่งั้นก็20,000 ไร่ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> เขาเบรกก่อนนะ <laughs> นี่แน่ ผมอยากขอบพระคุณหลวงพ่อที่ตายผมได้มีโอกาสมานั่งสมาธิ ผมน่ะเห็นหลวงพ่อเป็นครั้งแรก ชวนได้เกิดคำถามขึ้นมาว่าอ่ะจะถามว่าไง <laughs> มันเขินไม่อ่านดีกว่า <laughs> มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ทำไมหลวงพ่อถึงหนุ่มจังเลย อ๋อยังจะยังวอมๆอยู่ <laughs> นี่เพิ่งปรับโครงสร้าง เดี๋ยวลงชั้นที่3นี่ พอเอานิ้วจิ้มแก้มปึ้งก็เด้งออกเลย <laughs> พอปึ้งออกเลย ตอนนี้มันปึ๊กมันยังอยู่กับที่อยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นใครจะมานี่ต้องเอาผ้าพันมือไว้ดี ปึ้งออกอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมดูหนุ่มจังแล้วทำไม อ่ะ ผิวถึงสวยอย่างนี้ ยังไม่ถึง ยังไม่สวยเขินนะเขินเขินแล้วเนี่ย ยังจะใช้ห้าหลึงสิ <laughs> ห้าหลึงตึงทั้งตัว กลัวสปาเขาหายไปหมดเลยสิ <laughs> มันอยู่ในครัวน่ะ <laughs> ยังใจยังไม่สวย อันนี้เดี๋ยวจะปรับผิวสวยเพิ่มผิวใสก็ดี ใครมาเนี่ยต้องใส่แว่นกัน เพราะมันใสใส นี่นะ เรียกว่าไม่ต้องเอากระจกมาเลย แค่มาดูครูไม่อยากอ๋อ มันใส เหมือนส่องกระจกได้เลย กว่าจะได้โอกาสโม้ขนาดนี้นี่ คอยมานานแล้ว <laughs> ผมก็ในด้วยสายตาและอายุไม่น่าจะเกิน ไม่น่าเกิน30ค่อยชื่นใจค่อยมีแรงที่จะพูดจะคุยนะเดี๋ยวจะคุยเยอะๆเลยขอให้พูดงี้ แล้วเอางี้นะไปใช้กับผู้เฒ่าได้แต่ใช้ครูไม่ใหญ่ได้ไปใช้ได้ทุกคนแหละ ว่าชอบอ่ะ หลวงพ่อน่ะหนุ่มยังไม่น่าเชื่อ เชื่อเหอะ <laughs> แต่ก็ต้องเชื่อเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้ทำไมยืนยันเขินจังเลย เอา
อื้อหือหล่อจัง อ่าฮะ หล่อจริง อื้อหือหล่อจัง อ่าฮะ หล่อจริง อื้อหือหล่อจัง อ่าฮะ หล่อจริง อื้อหือหล่อจัง อ่าฮะ หล่อจริง
เหตุที่ผมอยากบวชมากๆเพราะผมอยากได้บุญ แล้วก็อยากศึกษาพระพุทธศาสนา โอ้ดีมากเลย อยากปฏิบัติและรู้ได้จริง เพื่อจะนำไปเผยแผ่ที่เมืองจีนสาธุและที่สำคัญผมอยากตอบแทนพระคุณของหลวงพ่อ ที่ได้เมตตาส่งพระอาจารย์ไปสอนผมถึงประเทศจีนครับ อ๋อ ขอให้เดินเข้ามาหาครูไม่ใหญ่1 ก้าวเถอะ เดี๋ยวครูไม่ใหญ่จะเดินเข้าไป99 ก้าว รวมกันเป็นร้อย ให้เดินเข้ามา1 ก้าวเถอะ ไอ้ที่เหลืออีก99 ก้าวเดี๋ยวจะเดินไปเอง นี่จ้ะ อีกอย่างผมประทับใจการนุ่งห่มชุด กาสาวพัสของพระภิกษุเหลือเกิน ผมน่าอยากอยู่ในชุดพระ อยากปฏิบัติแบบพระนี่ไม่จะผู้มีบุญเก่าจะเป็นอย่างนี้ มีบุญบวชมา มีเวลานั่งสมาธิมากๆซึ่งผมเชื่อว่า เมื่อเราปฏิบัติมากๆเราก็จะยิ่งเข้าใกล้คำตอบของชีวิตที่ว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่ออะไรถูกต้องจ้ะ เราจะได้ ความรู้แจ้งที่เกิดขึ้นจากความเห็นแจ้งโดยธรรมจักขุและญาณทัศนะของพระธรรมกายในตัว ว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่ออะไร เรามาจากไหนและตายเราจะไปไหน แค่ไม่กี่คำถามนี้ถ้ามนุษย์ทั้งโลกหันกลับมาเปลี่ยนโจทย์ใหม่นี่นะของชีวิตมาคิดเรื่องนี้กันนะจ๊ะ แทนที่จะคิดจะไปลุยกันอย่างนั้นนะ หันมาคิดโจทย์นี้ พอเปลี่ยนโจทย์ใหม่แล้วเนี่ยโลกจะกลับตาลปัตรเลย จะเข้าถึงสันติสุขได้ ผมได้ตั้งคำถามมานานแล้ว และผมจะต้องได้รับคำตอบให้ได้ ผมเลยอยากมีโอกาสได้ถามคำถามนี้กับหลวงพ่อครับ ก็คงมีสักวันหนึ่ง การปฏิบัติธรรมของผมในช่วงนี้ ใจของผมรวมไปหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย โอ้ดีมากเลย ต้องยึดศูนย์กลางกายไว้นะจ๊ะยึดศูนย์กลางกายได้เท่ากับเรายึดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ได้ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายได้ แล้วก็เห็นแสงเล็กๆเป็นจุดใสๆเหมือนดวงดาวในความนิ่ง ถูกต้องอย่างดีมากด้วยดีมากเลยสา ธุ พอวางใจนิ่งๆตรงจุดกลางดวงดาวนั้น ผมรู้สึกใจสบายสะอาดและเกิดปิติสุขมากครับ ดีมากเลย ดีมาก ไม่ช้านี่เดี๋ยวจะได้บวช2 ชั้น ได้กลับไปพบพระภายใน และจะมีความรู้สึกที่ดีเพิ่มขึ้นกว่านี้ไปอีกนะจ๊ะ จาง หย่งหมิง จากประเทศจีนเดี๋ยวเราเปิดชีวิตสมณะให้ จาง หย่งหมิง ฟังเลยจ้า
离家如此值得了，无关爱一念一了。缔造庄严神圣的生命，寻觅通往涅槃的路径。
经由家下三界，梦和心发心人心间，把剑身具唯一的财物，人生一心中供养的食物。
人情内苦牵手长记，浪迹天涯前行受洗，热爱佛法深入自己的生命，超脱轮回降伏魔病。
就是从浮生从骗四海，灭烦恼，救众生离苦海，十法日就大千世间的黑暗，众生因法身热心福平安。
这就是出家人的一生，一整个的身心与虔诚，供养佛陀，至生命尽头，完成佛陀的使命，涅槃。一家如此值得了，无关爱一念一了，缔造庄严神圣的生命，寻觅通往涅槃的路径。
อดีตนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกมาอนุโมทนาสาธุการกับกัลยาณมิตร จาง หย่งหมิงที่เล่าให้เรื่องราวให้เราฟังเมื่อกี้นี้ที่จ้า สา ธุ สาธุ สา ธุ